เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นขอพักแป๊บนะ เลน โอเค ต้องเป็นแฟนกับนางเอก และต้องทำให้นางร้ายเสียใจที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ เดี๋ยวไม่เอาหน้า ผมไม่อยากทำแบบนั้นกับเพื่อนนะทำไมผมต้องทำแบบนี้เนี่ย อะไรของนายเคนฉันไม่เห็นได้อะไรเลยเปล่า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 นะ และฮะ เกิดอะไรขึ้นอีกอะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ทำคุณจะต้องเสีย นางเอกและนางร้ายไปตลอดกาลนางเอกอะไม่อยากนางเอกอะอยากให้เสียไปไวๆแต่นางร้ายไม่อยากให้เสียแต่เราก็ไม่ควรทำแบบเนี้ยเฮ้ย ว่าแต่ เขาบอกว่าแต่ละคนมีโรคนะตอน โรคด้วยแต่ละคนมีบทเป็นโรคด้วยขอดูแป๊บเขาไม่ให้ดู เฮ้ยยังนั่นมาหาฉันอีกดูตรงนี้แล้วกัน ฉันขอต่อยมวยแล้วกันนะ ฮะ เฮ้ย น่าสงสารจังอะ นางเอกไม่มีโรคแต่ว่านางร้ายเป็นซึมเศร้าเนี่ยนะ ในเนื้อเรื่องนะ แสดงว่าไม่เอาหน้า ถามจริง แล้วมีตัวประกอบคนไหนเป็นโรคไหม ตัวประกอบตัวผมชมพู ชมพูเขียวที่ชื่อว่าพีช เป็นโรคหอบหืดกับภูมิแพ้ ส่วนผู้หญิงผมขาวฟ้าเป็นโรค เป็นลูกภูมิแพ้ ส่วนผู้หญิงผมขาวดำหรือนางร้ายเป็น ซึมเศร้ากับภูมิแพ้ ส่วน ผู้หญิงผมแดงแป๊ด ที่ชื่อว่าโรสเป็น หอบหืดกับภูมิแพ้เหมือนกับผู้หญิงผมชมพูเขียว ส่วนผู้หญิงผมชมพู ส้มและที่ใส่หมวก ที่ชื่อว่าแอลลี่ เป็นโรค ภูมิแพ้ ส่วน ผู้หญิงผมชมพูเข้มกับส้มเป็นโรคหอบหืดอย่างเดียว ส่วนผู้หญิงผมม่วงดำที่ชื่อว่าไรซ์ เป็นโรคภูมิแพ้อย่างเดียว ส่วนผู้หญิงผมน้ำเงินที่เป็นรองพระเอก เป็นภูมิแพ้อย่างเดียว ส่วนผู้ชายที่ผมทองทองหัวทอง มีโรคเป็นภูมิแพ้เหมือนกัน ส่วนผู้ชายที่มีผมชมพูน้ำเงิน เป็นโรคขี้อิจฉาเฮ้ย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 ไม่ใช่ไม่ใช่พูดผิดพิมพ์ผิดพิมพ์ผิด ผู้หญิงผู้ชายเป็นหอบหืดอย่างเดียว เฮ้ยไม่เอาหน้า ไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามีคนเป็นซึมเศร้าด้วยเนี่ย โอ้ my god ทำไมไม่เคยบอกเลยเนี่ย ช่างมันเถอะ ต้องทำตามบทนะ บทก็คือบท โอ้ยจะไม่มีใครมาตามเล่นเลยนะ นี่ ไปอย่างอื่นได้แล้วจ้า <laughs> มีไปทำงานต่อแล้วนะ ต้องไปแล้วอย่าเพิ่งเล่นจ้า เขามีให้แสดงตามบทนะ ก็เลยต้องไปแสดงน่ะ ฉันต้องแสดงเป็นนางร้ายจริงๆเหรอเนี่ย ฉันไม่อยากจะทำจริงๆเลยนะเนี่ย เฮ้ยฉันน่าเหนื่อยใจกับบทบาทนี้จริงๆ ให้ฉันเป็นตัวประกอบยังดีกว่าบทบาทนี้จริงๆนะเนี่ย ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าฉันต้องทำแบบนี้เนี่ย ไม่อยากจะเชื่อต้องเชื่ออย่า สวัสดีครับพี่สุดสวย นายจะจีบทุกคนไม่ได้นะ ทุกนางเอกต้องเป็นไดโนเสาร์นะจ๊ะ ส่วนนางเอกต้องใส่ชุดสีชมพูหรือไม่ก็ส้มได้นะจ๊ะ ต้องหาชุดเองนะคะ หรือไม่ก็จะใส่ชุดนั้นก็ได้ เธอจะใส่ชุดนั้นดีกว่า หวังว่าจะเข้ากับฉันแล้วกันนะ ไลซ์เธอขโมยหูฟังฉันทำไม ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ฮิฮิ โอ้ my god โอ้ยฉันต้องใส่ชุดนี้จริงๆสินะ my god ฉันไม่อยากจะใส่เป็นชุดนี้จริงๆเลย ฉันไม่อยากเป็นนางร้ายอะ แต่บทมันเรียกให้เป็นก็ต้องเป็นอะนะ ถามจริง ฉันต้องแต่งตัวพวกนี้จริงๆดิ ไม่อยากแต่งอ่ะ ได้อะไรเนี่ย my god แต่งแบบนี้แล้วกัน ขอมัดผมแล้วกันนะจะได้ เหมาะเหมาะหน่อย ทำไมเบอร์รี่น่ารักจัง แบบนี้จะเข้าไหมอ่ะ เอาแบบนี้ดีกว่า ไม่เอา เอาแบบนี้ ฮิฮิ เหมาะเบย เหมาะเบย มัดผมแบบนี้ โอ้ my god ไม่อยากจะเชื่อว่านางร้ายน่ารักขนาดนี้ ต้องแสดงแล้วจริงๆใช่ไหมอ่ะ ใช่แล้ว ใช่แล้วจ้ะน้อง อย่าบอกนะว่าเจ้าของช่องนี้ เจ้าของช่องที่ไม่ค่อยดังที่ชื่อว่า Mik Berry เป็นน้อง เป็นพี่ของเบอร์รี่เนี่ยเหรอนะ ใช่แล้วจ้า มีอะไรแปลกเหรอ คล้ายกันขนาดนี้ยังกับแฝดเลยแหละ นี่ไม่อยากเชื่อคนดังมันกับยายนั่นเนี่ยนะ ไม่อยากจะเชื่อเลย ของฉัน โอ้ my god ให้ฉันแต่งเป็นอะไรได้ปะเนี่ย โอ้ my god จะให้ฉันแต่งเป็นอะไรก่อนเนี่ย เอาเป็นอันนี้แล้วกันนะ น่าจะชอบอยู่แหละ นี่ชุดนี้น่ารักไหมล่ะแมวขาว จะเอเบอรี่เป็นไงของฉัน น่ารักมาก ฉันก็ต้องสวยสิ สวัสดีครับหล่อออกไปจากฉันให้ไกล มันไม่มีผู้ชายคนไหนอยากอยู่กับฉันเลย งอน ฉันขอใส่ ฉันไม่อยากใส่อะ เพราะฉันสวยอยู่แล้ว จ้ะ เอาละ ทุกคนเป็นไง ว่าสวยปะ ขอใส่อันนี้แล้วกัน ชุดชมพูนี้เหมาะกับเบอร์รี่นะ แต่ว่าในเมื่อเบอร์รี่ศัตรูของฉันไม่อยู่แล้ว ก็ต้องเป็นของฉันแค่คนเดียว เสื้อนี้เป็นของฉันแค่ได้แค่คนเดียว ชุดแบบนี้ต้องเป็นนางเอกเท่านั้นที่ใส่ได้ ฉันน่ารักที่สุดไม่ใช่นายเธอจะ ทำไมฉันผมต้องเป็นอะไรกับพวกนี้ด้วยเนี่ย เจ้าอีมาแล้ว อยู่ฝั่งนี้ดีกว่า อยู่ฝั่งนั้นแล้วเดี๋ยวประสาท อะไร ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เออ ให้ผมใส่ชุดนี้จริงดิ ไม่คิดว่าผมเขินบ้างเหรอ ช่างมันเถอะเคนใส่ไปเถอะ ถ้าเขามีให้ใส่ก็ใส่ไป ก็ได้ ต้องใส่ชุดนี้จริงดิ โอ้ my god ผมใส่บ้างดีกว่า มีสีเหลืองไหมเนี่ย อย่าบอกนะใส่สีม่วงไม่เอาอ่ะ ผมไม่ใส่ได้ไหมเนี่ย ได้นะ แต่ฉันขอใส่ดีกว่า เพราะน่าจะมีชุดสีน้ำเงินอยู่ นั่นไงของโปรดสีน้ำเงิน ชึบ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  อึบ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  หล่อนะซี่ผมน่ะ ผมนายทรงผมนายโคกับมันได้ดีดีนะ เอาล่ะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับทุกคน รักทุกคนนะครับ บ๊ายบาย บาย เราต้องถ่ายรูปไปที่ระลึกระทึกหน่อยละกัน ชื่อไม่ต้องเอาป้าเบอร์รี่ดีกว่า เรียกใครป้าฮะ ช่างมันเถอะ นี่สวยละสิ ชึบ เอาล่ะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะทุกคน รักทุกคนนะคะ บ๊ายบาย นี่คือตัวละครที่จะมามีบทในซีรีส์หน้า ไม่ใช่ซีรีส์หน้าหรอก ซีรีส์นี้แหละ แต่ตอนต่อไป ไปแล้ว คอมเมนต์มาคุยกันเยอะๆด้วย